Maybe we'll make the millions or have ourselves some children. Oh, what our love could do. Maybe we'll live in Vegas or a house with picket fencing. Oh, what our love could do. If I got you, babe, you got me.
ไปคะ ไปเดี๋ยวเตรียมตัวออกไปทานข้าวกันค่ะอ่ะพี่ลีโอไปแล้วไงไปไปหาพี่ลีโอเร็วไปหาพี่ลีโอค่ะปะนู่นพี่ลีโอหยิบอะไรมาทานแล้วนู่นอ้วไปไปหาพี่ลีโออะอะไรคะพุงพุงพี่ลีโอเห็นไหมโอ้โหลีโอซี่โครงหนูอะครับอ่าไหนไหนปุ้มปุยพี่ลีโอคะ
ไหน นี่
ระวังนะลูกระวังมาม่านะแห้งหรือเปล่าลูก
แห้งครับ
โอเค
หนูเอาเสื้อพี่ยับ
เสื้อพี่ลีโอยับแล้วไปลูกปะ
มามาพี่นะคะ
หาพี่ลีโอนะคะอู้ไปอู้เดี๋ยวแม่ตามไปครับผม
ก็วันนี้ลีโอกับแม่ออกมาทานที่ร้านอาหารนะครับ วันพ่อย้อนหลัง เพราะว่าวันที่วันพ่อมันตรงกับวันที่เราไปคิวเบกพอดี ก็เลยไม่ได้จัดงานอะไรมากมายครับ ก็วันนี้ออกคนละครึ่งกับแม่ <laughs> มาร้านอาหาร แล้วก็น่าจะไปทำที่บ้านอีกนิดๆหน่อยๆ แล้ววันนี้ลีโอก็มีไปยังไงอะเอาเอกสารเพื่อไปทำงานที่หลายๆที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งก็ลีโอติดต่อไปน่าจะเมื่อวาน แล้วเป็นแมคโดนัลด์ลีโอติดต่อไปเมื่อวาน แล้ววันนี้เขาก็เลยตอบมาว่าให้ไปพบเอ่ออาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบเก้าก็รอไปพบเขาครับ <laughs> Excuse me.
Ça n'a pas été long? Qu'est-ce qu'elle dit?
Um.
Elle dit viens demain à onze heures.
วันนี้พี่ชายมีมายื่นใบสมัครที่แมคโดนัลล์กันต่ออีกสองสาขาค่ะ ต่อด้วยร้านแฮมเบอร์เกอร์ฮาวี่นะคะ และมาจบกันที่ Starbucks ค่ะ พอกลับเข้าบ้านนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านค่ะทำขนมมาฝากกันค่ะ ก็พอดีเลย เพราะว่าตอนที่เราทานอาหารมื้อเช้ากันอยู่นะคะ เพื่อนคนนี้โทรเข้ามาค่ะ ว่าจะเข้ามาคุยธุระด้วยตอนเย็นนะคะ แม่นุชก็เลยบอกว่าเดี๋ยวชวนทานดินเนอร์ด้วยกันเลยค่ะคืนนี้
Oui, on en mange.
เล่นทรายเหรอคะ
อามิเลีย อืม อะไรอะคะ มันก็เป็นหญ้าไง นี่ไงหญ้าเขาเพิ่งตัดมาไงคะ มันก็เลย
Léo,
เว้ย
c'est mieux de... C'est plus beau les fleurs ou les arbres.
อามิเลีย เฮ้ย อุ้ย นี่ อ่าฮ่าฮ่า เดิน เดิน เดินมาหาแม่
Maybe we'll make the millions or have ourselves some children.
ระวังอิดนะแม่
Oh, what our love could do.
ระวังอิดนะแม่
Maybe we'll live in Vegas or a house with picket fencing.
วัน นี้เดี๋ยวมีเพื่อนคุณลีค่ะมาทานข้าวที่บ้านจะทำสเต็กให้เขา
Oh, what our love could do.
ทานใช่ไหมคะลูกทำง่ายๆเลยใช่ไหมคะของแม่นุชกับของคุณลีก็ต้องเป็นไก่บาร์บีคิวอะค่ะเพราะว่าไม่ได้ทานเนื้ออะไรกันใช่ไหมคะไหนป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วหรือเปล่าเอ่ย เสียงป๊าป๊ามาแล้วหรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะใครมาเอ๊ะเอ๊ะใครมาป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้ว ไปไปหาป๊าป๊าค่ะไปเดิน เดินไปหาป๊าป๊า มา มามาค่ะเดินหาป๊าป๊าแล้วมา เดินเดินเดิน เดินเดินเดินมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แล้วแม่จะได้ทำกับข้าวไหมคะเนี่ย ฮะ พี่ชายครับมาน้องไปหน่อยค่ะ
จ้านะฮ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 ะ ระวังมันสไลด์นะครับ
แม่ทำกับข้าวไม่ได้นะคะ หนูอยู่อย่างเงี้ยลูก
ของล่อมาแล้ว อา <clears throat> มียจ๋านี่ นู่นนู่นนี่
Je ne dis pas ça à elle.
นี่
ได้ผักมาแล้วค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ก้านโตๆเลย พาสลีย์ค่ะ คอรี่ ก็อันนี้ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวมีเป็น มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มาจัดตกแต่งจานค่ะ ให้มีสีสันขึ้นมานิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนุชไปทำเลยดีกว่าค่ะ ของนุชกับคุณลีน่าจะทานเป็นไก่บาร์บีคิวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนุชจะเอาเบคอน วันนี้ทานเบคอนกันได้ดีกว่า เบคอนมาพันพัน แล้วก็จะเอาชีสเสียบไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเมนูหน้าตาอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวนุชเอามาให้ดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ จ้า ลูกสาวเรียก จ้า จ้า ยังเข้ามาไม่ได้ค่ะ แม่ทำกับข้าวอยู่นะคะ แม่ทำกับข้าวก่อนนะคะ อยู่กับพี่ลีโอก่อนนะ เคาะ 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 มา พี่ลีโอมาแล้วค่ะ อ่ะ พี่ลีโอมาแล้วนี่ อ้าว แกล้งน้องลูก
Allez la faire pleurer. Léo, elle va pleurer.
นะ อืม อืม แม่ครับ สเต็กลูกลูกขอแบบดิบๆแบบเลือดออกกระกระจุยเลยนะแม่
ไม่ได้ลูกต้องทานสุกนิดนึงครับ ดิบได้ไงเรา
เลือดไหลเป็นโจ๊กเลยแม่
ไม่เอาครับลูก
อ๋อ
เอาเอาเกรียมๆเลยนะของหนูลูก
แม่ครับลูกเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาแบบสุกๆเลย
เอาแบบสุกๆโอเค
น้องไม่เห็นอันเอง แก้มแดงๆก็ไว้ใจด้วยกัน ใครมาจูบให้หนูเนี่ย ฮะ ดูสิเนี่ย ดูสิมีจุกด้วย อืม
Oh, yeah. Oh. Jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way.
เบียร์ใช่ ไหม ของพี่ลีโอค่ะ อือหือ
Don't you tell a single soul what I'm about to say. Christmas Eve is coming soon. Now, you dear old man, whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. Tell me if you can. Oh, when the clock is striking twelve, when I'm fast asleep,
ทำ ย่างให้ ค่ะ ทานบรอกโคลีเหรอคะ
down that chimney broad and black,
โอ้ อร่อยจังเลยค่ะ
with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one, you'll be sure to know. Johnny wants a pair of skates, Susie wants a dolly,
แม่ครับ
Nellie wants a storybook.
สเต็กอร่อยมากเลยอะครับแม่
She thinks
อ้วนสุกไหมลูก
สุกครับ ซอสที่แม่ทำให้ก็อร่อย
เออเหอของลุงโค้ดกับของวิชาแม่เขาเขาทานกันไม่สุกอะลูกเป็นเลือดเลยอะ
อ๋อ medium rare เหรอแม่
ใช่
ไม่เอาลูกไม่ชอบ
น้องขยับไหม แม่ลากผ้าม่านเสียงดังเลย
ไม่ขยับครับ
ค่ะ หลับปุ๋ยเลย ก็เดี๋ยวลูกสาวหลับแล้วค่ะ แม่นุชก็ได้เวลาไปอาบน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าเพื่อนคุรียังไม่กลับเลยค่ะ หนูจะไปอาบน้ำยังลูก
ไปแล้วครับแม่
ไปแล้วครับ <laughs> นี่ทานสเต็กชิ้นใหญ่ทานหมดเลย ทานหมดเลยค่ะ แล้วก็ผัก แล้วก็มีบอกว่าชอบน้ำจิ้มแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พริกมันเป็นพริกไม่ไม่ไม่ใช่พริกไทยบ้านเรานะคะ เป็นพริกของของบราซิลหรือเปล่าลูกแม่ไม่แน่ใจ เสียงป๊าป๊าอ๋อตื่นค่ะ เสียงป๊าป๊าปิดห้องน้ำดัง หลับไปแล้วลูก
แม่ครับ
ครับ
วันนี้ป๊าป๊าติดต่อไปหาชาร์กอะครับ
จ๊อบอ๋อช่างตัดผมเหรอลูก
ใช่ครับ บอกว่า
อ๋อแม่ลืมเลย
ว่างอาอาทิตย์หน้าอังคารหน้า
อ๋อ
ให้ไปตัดได้ ดี
ลูกสาวตื่นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ หลับลงไปอีกแล้ว ก็เขาจะไปไอเนี้ยค่ะทำงานช่วงซัมเมอร์แล้วอะค่ะทำงานช่วงซัมเมอร์แล้วก็วันนี้ที่ไปสมัครไว้มีมีร้านหนึ่งเขาแบบ ไอ้นี่เลยค่ะ ให้ไปทำเลยวันพรุ่งนี้ตอนสิบโมงแต่ว่ายังไม่ไปใช่ไหมลูกเขาเพราะว่าเขาอยากทำเป็นของแมคโดนัลล์หรือไม่ก็เป็นสตาร์บัคแต่ว่ามีมีร้านอาหารนะคะ ลูกสาวตื่นขึ้นมาอีกแล้ว แต่ก็มีเป็นของร้านอาหารที่อยู่ที่มอนทรีออลอะค่ะ เป็นร้านเพื่อนของคุณลีร้านแฟรงค์นะลูก
อือฮึ
อันนั้นนะคะเขาก็อยากให้ลีโอนาร์โดไปทำแต่ลีโอนาร์โดบอกว่าอยากจะทำเป็นของ Starbucks แล้วก็แมคโดนัลล์มากกว่าก็เลยรอเขาติดต่อมา แต่น่าจะได้นะ เพราะว่า
อือฮึ
ลีโอเขาเขียนไว้ว่าทำได้เต็ม limit เลยอะค่ะ อืม
แล้วก็
ป๊าป๊าบอกว่าถ้าถ้าถ้า
วัน อังคารหน้าเหมือนกันลูกมีไปสัมภาษณ์งานที่แมคโดนัลด์
อ๋อ ไปแล้วค่ะ <laughs> วิดีโอนี้ดึกเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่นุชหน่อยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
There ain't nothing we couldn't be. From year one to year fifty-two. Oh, what our love could do.